ฝนหากะเซาตกพี่น้อง สบายดีเด้อท่านผู้ชมมุสุขุสุคนทรงหมองสุบอนพี่น้อง เข้ามาบ้านมาแวะหาซุมเจ้าคิดฮอด คิดฮอดเจนะแดงกันแม่ยายเหมือนหากบ่ได้ยังมาฝากดอย
สบายดีพี่น้อง เจ๊แดงก็มื่นตาบุคืนแล้วพี่น้อง
เป็นยัง
เพราะว่าไปงานศพของแม่ย่า
เอาตายเลย
เออ
เพิ่งมาได้
วัน
สบายดีพี่น้อง
อะไร
เขามาพ่อก็ไม่ยังเหมือนอีกแล้ว
กำลังเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย ป้าตัวห่อเขาห่อน้ำยาวไปใส่อีปุ่มไปใส่
ไปหาหมอ
เป็นหยังคือเออนะถึกนัด
หมอนัด
หมอนัด
อืม
หมอนัดไปตี
อืม
ยังใช้หมักคูณเจ้า
มันมีบ่ดวงคูณมันค่ะ
ด้วงคูณกับบไดมี
ก็มันมีมันก็อยู่ในหมากวันนี้
นี่เด้นี่เด้นี่
อืม
เพื่อสิไปสิดเบ็ดหรือว่าคิดหมักเบ็ดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยผู้ ขมากเพิ่น
อืม
ห่อเข่า
มีอยู่
อิ่มที่ห่อเข่านี่
อุ้ย
หมดแดง
ห่อข้าวปะว่าบักเตี้ยสิไปนำ
เอียงอันนี้แจว
ขี่ขะเดือน
ไอ้ ก็เดี๋ยวคิดว่าแจวแล้วมันขี่กระดักขี่กระเดือน มีน้ำมีผ้ามีมีดเจเจแดงก็สิไปนำกันนี่
บ่แล้วเจ๊แดงสิออกไป
เอ อ
สลายเป็นหยัง
ตีนบาดตีน
สบายดีไหมลูก
ปลาลุง
เปื่อย
ให้พี่น้องพี่ปลาลุง
ตีนเป็นหยังก่อเฮ้ย
เป็นเปื่อย
อืม
เอาไหมแม่
มันถือหยังตำอิดนะเนี่ย
มันนะสิน้ำก็อันนี้น้ำที่หมอขูดน้ำขูด
ไปรถไปรถนั่นมันยังเหมือนกับไปรถพากันไป
ไปใช้บ่ได้ได้บาทนี่
ไปลงน้ำแล้วก็มือ
จ้องเกลือจ้องน้ำแต่เถอะฝนตกจ้องเงินกลัวบ่
มือไปแล้วเปื่อยไปแล้ว
เข้ามาเข้ามาโรงเรียนแล้วก็
สิเปิดโรงเรียนบ่
เปิดหับเอานักเรียนไว้ บ่ทันได้เข้าดอกหัก ถ้าย่อยเปิดถาเพื่อมันสิอันอันน่ะ เปิดถาบัด โควิดออกเบิดแล้วก็จังเฮียนเลย มันจังบ่เสียเวลาอัน หับนักเรียนอีก หากหับก็ไปหับอยู่ห้องการบ้านพู้นแหละ ห้องการบ้านน้องแต้
ยังจะคนกักตัวอยู่โรงเรียน
เขาว่ายังสี่
ยังสี่ยิงสองใส่
เอ้ยยิงสองใส่สอง บ่เฮิงเขาเจ้าว่ะ ยังบ่เฮิง
บ่เฮิงแล้วคันมันบ่มีผู้มาต่อ
เดี๋ยว ยังว่าหั่นแหละบ่มาต่อเขาก็คือว่าแหละอยู่ในบ่อก็ออกเบิดเลยเด้ อยู่ในบ่อก็เบิดมื้อนี้ ยังแต่โรงเรียนบ้านเฮากับสีสว่างบ่คือสีสว่างออกเบิดแล้ว
สิสว่างเบิดแต่เฮิง
ไอหลี
เบิดแต่พร้อมก็อีหลับ
เออเบิดแต่อีลับเออเรื่องสุดท้าย
ตั้งตรงเรียนมปลายนี่
ยังแต่โรงเรียนเฮานี้ ยังสองยังสี่คนยิงสองใส่สอง จะได้กินข้าวเช้ากับหยังเนี่ย
กับป่นปลา
ไปแต่แซ่บ เดี๋ยวสิมาแวะเบิ่งอีเอื้อย โอ้ยเอาออกมาแล้วบ่เขาไหวดวงคูณแล้วไปสิเบิดละ
อ่าแม่สิไปเลยนะสิ
จะมัดอยู่หญ่
บ่
บ่ทันเพ
บ่ได้มัดบ่
ปอนลงโลดอืมปอนลงโลด
นนี่นะแม่สิไปแต่งเพนนี่
มันกัดไปหรือเบิ่งสิมัดให้
บ่ไต่ดอก
สิไปคนเดียวนี่
ไปคนเดียวหันได้ผู้อยากไปนำกัน คัดละเงาะละเงาะ
บักดิบักดิเตี้ยอยากไปนำเจ้าน่ะมันไปนำติ
มันอยากไปสิบเบียด
เอามันไปน้ำพอมีหมู่
ประหยัดฝนตกมันปฏินะ
<laughs> เออจะสิลงไปไกลบ่
บ่น่าแถวหวยเฮานี่แหละ
ตกกะมาแล่นขึ้นมาเด้อเตี้ย
คือเอาเจาะนั่นแดนเอาเจาะนั่นแดน
เออเอาจอกนะให้น้องอยากไปน้ำมันน้อยๆนะกะ
เฮ็ดสิดีดเตอะ
โอ้ย
น้องได้อยากไปไปไปมือเฮือนก่อนเด้อ
ไปก็บักเตี้ย
ฝนหักเศร้าตกพี่น้องเอ้ย อะไรไปเจรถ กราบเมื่อเฮือนเฮา ไม่เหมือนกับสิลงไปสิดเบ็ดพี่น้องเฮากะ ก็มาเยี่ยมยามตามกะเอื้อแล้วก็สิเมื่ออุ้ยทางสิมาเปื้อนแท้ พันเปอร์เซ็นต์เจแสดกต้องบ่อยู่เฮือน นั่นนะ กดไปทางใดย่ามื้อนี้ย่า ไปแต่เช้าพู เขามานอนบ้านแล้วปัน
มากินข้าวไปนอนกินข้าว
เออเขามาซื่อๆนี้ เน่ มิดใจมั่ม เขาไปใช้เบิดนี่ไอ้ปานหูบอก เออมันไปแต่เช้าพูบ่ มันไปคุกกกซีดินบ่ แต่วัดแวดกินเหี้ยวกินเหี้ยว เอ้ยบ่อยู่ เด็กน้อยไปใส่เบิดนะกล้อง กล้อง ฮะ ไปน้ำหวย ก่อนไปขุดกกซีดินบ่หยาบ่ปะ อีก่อนไปขุดกกซีดินบ่ ขุดจิรอ อุ้ยฝนตกก็จังว่าไปขุดจิรอ ไปกับไผ เออก็ปะเตือยนี่ นี่ไปกับแม่น้องไข่ดาวพี่น้อง เฮาก็สิกลับเต่าโค้งเมื่อเลยซะ หาไผก็บ่อยู่หาไผก็บ่อยู่เนาะพี่น้อง บักกะตอกมันมือน้ำพ่อบ่ บักกะตอกมือน้ำพ่อบ่ แม่น้องไข่ดาวไปขุดจิหล่อ เออ ใต้พ้นตกเขาก็เห็นควายมันบ่
ฝนตกใหม่ๆก็ไปเห็นควายมัน
เนาะ พังเบิ่งเข้าไปแล้วมันได้บ่ ชุมเจ้าเขามามือได้ไอ้ปัน
เข้ามาสิโอ้สิบมือแล้ว
เออตั้งแต่ก่อนอัน เฮาข่าวผู้
ตั้งแต่วันที่แสดงวันที่ วันที่สองพุ่นนะ
ผู้
โอ้ตั้งแต่วันที่สิบสิบสอง
เออ
สิบเอ็ดสิบสองพุ่นนะ
เขามาบักเคิง
เข้ามายังไง
เขามาลิ้นว่าสิเขามาแวะให้ก้อนมันหักบ่อยู่ นี่ยินว่าบางหันอันว่ามันเจ็บท้องน้อยอีกเสียดอกก็เลยว่าเขามาเบิ่ง เขามาผัดไปแหละ ผัก เออมันบ่ได้ไปได้มือได้ยินว่ามันเมื่อยมันเจ็บท้องน้อยอีกว่ะ บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย นางก็จำเป็นต้องได้ไปเมื่อยเจ็บท้องน้อยอยู่ มีแต่ไปบ่ได้อันอนาหมอกอนามัย ผมมีเวลามีแต่ไปหาเงิน หาเช้ากินค่ำ ต้นคูนนี่ใหญ่เลยพี่น้อง เขามาเยี่ยมยามเมืองเฮือนหลาย หลายมื้อหลายวันแหละ อืมเป็ด เป็ดเปื้อนมากเลย มาเบิ่งเฮือนน้องสาวหลาเฮาอีกครั้งกันกลับเมื่อพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ลูกก็คือสิ บ่อยู่เลยแหละ เพื่อเฮาไปอัพคลิปแล้วเฮาจังลงจังเมื่อเลย เฮ้ย ได้ยินว่าเพิ่นเมื่อยเลยสิเข้ามาเยี่ยมเบิ่งเพิ่นซะดอก ประตูทางนี้บ่ได้ปิดไว้พี่น้องเอ้ยมันก็เลยแบบว่า เอฟ ซี บอกว่าให้แกะอันนั้นออกเด้อเฮาก็บ่ได้แกะออกเลยเลยพี่น้อง เบิ่งสิลองแกะเบิ่ง ก็บ่ได้มีเวลามาแกะออกให้น้องเลย อืมแกะออกมันสิงามกว่า เยี่ยม แม่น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  แต่ว่า โอ้ยสิบอกเอื้อยก็ ให้จักหน่อยขึ้นมาแกะให้ เอฟ ซี บอกว่าแกะออกแต่พุ่นละกา ยังบ่ได้มีเวลามาแกะ หรือว่า บัดแล้วมันก็แกะออกได้บ่คันแกะออกได้แล้วให้ผู้เจ้ามันมาแกะออกเอง บัดแล้วแล้วมันติดเลยบ่พี่น้อง เออเด้ๆบัดแล้วแล้วมันแกะบ่อยากออกเนาะ ถ้าผู้เจ้าเข้ามาจะให้เขาเฮ็ดเองเนาะพี่น้องบัดนี้ ลองแกะของเขา ลอง ลองเออ กระมวนอยู่ได้เลยแกะนะ เฮาคิดว่าบัดแล้วมันมันมันสิเป็นแนวนี้บ่ น่ะเห็นบ่ แกะบ่อยากออกแล้ว เพิ่นก็ยังเฮือนครัวกับห้องน้ำน้องสลา ยังบ่ทันมาง่ายว่าซั่น ขุดห้องน้ำไว้ก็บ่ได้เฮ็ดเลยโควิดมา บ่ได้เงิน โอ้ยเว้าอยู่เทิงเลยสะท้อน โอ้ยบ่พออีเอื้อยเฮาก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยอำลาพระจากพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อฮะเออเขามาจอบเบิ่งมันบ่อยู่น้ำพอมันนี่นี่แม่ว่าว่ามันบ่ได้ไปหาคุดหาเขี่ยลายมือเลยอีแม่คือมาหอกเขาก็มันเมื่อยมันมึนปะเตือยไปเบิดผัวเบิดเมียบ่ปะเตือยนะก็สิบ่ได้อนามัยไว้ดอกพี่น้องเฮือนนี่ก็อนามัยไว้เลยอีพอล้างคักแน่เลยคันคนบ่อยู่อนามัยก็คือเก่าพี่น้องก็มีแต่ถ่าเจ้าของเข้ามาจังอนามัยบาดเดียวแล้วก็จบไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขอตัวลาก่อนแล้วพี่น้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พอๆกันคลิปหน้าคือว่าแล้วเฮือนนี่ก็ยกให้เป็นพี่สาวกกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นยกให้พี่สาวแล้วเพราะว่าเลี้ยงน้องทุกข์ยากปากมองเลี้ยงน้องมาตั้งหาคนแล้วก็บ่มีหยังให้น้องนุ่งก็ยกเฮือนหลังนี้ให้พร้อมเพรียงเฮียงหน้าสำหรับความคิดของเฮาเนาะพ่อแม่ก็บอกว่าให้เพิ่นมาอยู่เลยยกให้เลยพ่อแม่สิอยู่นำไผก็รอเบิ่งตอนต่อไปพี่น้องไปหันกับไปสร้างเนื้อสร้างตัวนี่ก็น้องสลาแล้วก็น้องสลับก็อยู่หน้าแล้วก็เฮาเที่ยงหน้าก็อาจสิเป็นของบักไอโต้ตามแผนการทำแม่ได้ยินแว่วๆสำหรับไอโบก็มีเฮือนแล้วอยู่บ้านเมียเนาะพี่น้องไป่ะๆพอแล้วพี่น้องยืดยาวเสาแตกไปแล้วไปแล้ว